ครับเจอแม่นกลูกนกแล้วครับ เดี๋ยวพอร้องกลอนบางครั้งก็จะเข้ามาหานะครับ โดยเฉพาะเวลาที่มีอันตรายนะครับจะวิ่งเข้ามาหานะครับ วัน เวลา เวียนมาถึง กึ่ง พุทธศาสตร์ ความประมาทนั้น มากมาย ในหมู่มนุษย์ ไม่เชื่อในคำสอน ที่สูงสุด มวลมนุษย์ จึงเปิดประตูสู่อบาย ไม่เชื่อในคำสอน ไม่ศึกษา เมื่อถึงคราจุตินั้น มันก็สาย เมื่อถึงคราลมตึง ถึงความตาย สู่อบายเปลี่ยนภูมิภพ ก็จบกัน เดรัจฉานเปรต วิสัย อบายภพ ต้องประสบ ทุกโศก น่าสงสาร คิดที่ จะแก้ไข ไม่ ได้การ นาย เรียบาลจับ ตัวไป ชดใช้ กรรม ท่าน สอบถามถึงเทวทูต มีทั้ง ห้า อนิจจาตอบไม่ได้ สักคำถาม ลงเพลิดเพลินน่าสมเพชกิเลสกาม มันติดตามตัวตน ทุกคนไป เมื่อไม่รู้ความจริง รูปเจจิตเน ย่อมหมดสิทธิ์จริง ถ้าจะแก้ไข ต้องเวียนวน ในวัฏฏะ อีกต่อไป แล้วเมื่อไรจะไปถึง ซึ่ง นิพพาน ไม่ศึกษาด้วยสัมมาเป็นทิฏฐิ อุปาทิสารไป ไร้แก่นสาร หวังจะหาที่พึ่ง ถึง นิพพาน แต่คบพาน เป็นเพื่อน ไว้เตือนตน เพราะยึดถือตัวตน สำคัญผิดเน จึงไม่คิดขวักไขว่ ในกุศล ยากแค่ไหน กว่าจะได้เกิดเป็นคน ด้วยกุศล ผลบุญ ต้องหนุนนำ โลกย่อม รุ่งเรือง เพราะแสง สว่าง ทั้งหลายใด แสง สว่าง ทั้งหลาย นั้น ย่อม รุ่งเรือง มีอยู่เท่าไรในโลก ข้า พระองค์ ทั้งหลาย มาเพื่อ จะทูลถาม พระผู้ มีพระภาค ไฉน จะรู้จัก แสงสว่าง ที่ทูล ถามนั้น แสง สว่าง ทั้งหลาย มีอยู่สี่อย่าง ในโลก แสง สว่าง ที่ห้า มิได้ มี ในโลกนี้ ดวงอาทิตย์ สว่าง ในกลาง วัน ดวงจันทร์ สว่างในกลาง คืน อันหนึ่ง ไฟย่อมรุ่งเรือง ทั้งกลางวัน และกลางคืน ทุกคน แห่ง พระสัมพุทธเจ้า เป็นแสง สว่าง อัน ประเสริฐ กว่าแสง สว่าง ทั้ง หลาย แสงสว่าง ของพระสัมพุทธเจ้า เป็นแสงสว่าง อย่างเยี่ยมยอดเอ่ย นะครับลูกนกแม่นกนะครับเข้ามาหานะครับ ใกล้มากนะครับ หลังจากร้อง นะครับจบ ไปสอง กลอนนะครับเกี่ยวกับธรรมะนะครับมาติดเลยนะครับ สัตว์โลกทั้งหลายก็เป็นไปตามมือกามา สิ่งใดใครทำ ก็จดจำ เอาไว้ มันถูก บันทึก ไว้ในจิตใจ ถ้าทำสิ่งใด ก็ จะได้ แก่ตน ถ้าสร้าง กุศลก็ให้ผล เป็นสุข ให้ผลเป็นทุกข์ นั้น และอกุศล เมื่อได้รับทุกข์ สุดที่จะทน ก็จะพร่ำบ่น ว่าโทเอ่ยเวรกรรม ถ้าหากว่ารู้ และเข้าใจ จดจำเอาไว้ ก็จะไม่ ทุกข์ซ้ำ มันสร้าง กุศล ทุกคน จงจำนี่เป็น หลักธรรม พระพุทธองค์ ตถาคต เป็นเพียง ผู้ บอก จะถึงที่หมาย ต้องเดิน เอาเอง จัก เห็น ภูมิภาค อันนา รื่นรม สะโบก ครณี อันนา รื่นรม ของเมือง ราชคฤห์ดังนี้ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาได้ ประพฤติธรรม สมควรแก่ธรรม ปฏิบัติ ชอบจริง ปฏิบัติตาม ธรรมอยู่ ผู้นั้นชื่อว่า ย่อม สักการะ เคารพเมื่อนับถือ บูชาตถาคต ด้วยการ บูชา อันสูงสุด นะครับลูกนกแม่นกนะครับมาหาถึงขอบสระนะครับ แล้วก็หากินตามปกติครับ ใน ระหว่างใด ตถา คตนา ได้ตรัส สรุ ใน ระหว่างใด ตถาคต ปรินิพพาน ใน ระหว่างนั้น ตถาคตนา กล่าวชวน พร่ำชวน แสดงออก ซึ่งคำใด คำนั้น ทั้งหมด มีประการเดียวกันทั้งนั้น ไม่มีแปลกกัน เป็นประการ อื่น เพราะเหตุนั้น นา จึงได้ ชื่อว่า ตถาคต ตถาคต กล่าวอย่างใด ทำอย่างนั้น เพราะ เหตุอย่างนั้น นะ จึงได้ ชื่อว่า ตถาคต นับแต่ราตรี ที่ตถาคต ได้ตรัส รู้ อนุตตร สัมมา โพธิญาณ จนกระทั่งถึง ตถาคต ปรินิพพาน ด้วย อนุปาทิ เสสะ นิพพาน ธาตุ ตลอด เวลา ระหว่างนั้น ตถาคต กล่าวสอน พร่ำสอน แสดงออก ซึ่งถ้อยคำใด ถ้อยคำเหล่านั้น ทั้งหมด เข้ากันได้ โดยประการเดียว ทั้งนั้น